ทุกคนน้องผมเต้นรำมาเนี่ยน้องผมชนะเป็นอันดับที่หนึ่งของโลกนี้ทุกคน น้องผม ใช่ไหม โอ้ น้องพี่พูดเรื่องจริง
ขอเสียงปรบมือให้กับขวัญใจทีมเซล่ากรุ๊ปครับ
ยังผมชนะ
ขอบคุณคุณพุทธิตาสิทธิมานครับ ขอบคุณคุณฐานิตามูลพันธ์นะครับที่
น้องผมชนะทุกคนผมชมอย่างน้องผมมากเลยครับ
ให้เกียรติ เข้าสายสะพายพร้อมมอบเงินรางวัลขวัญใจทีมสเตลล่า ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
เกือบหัวใจวายแล้วครับทุกคน น้องๆครับแต่นี้ไม่ใช่คลิปสั้นอีกครับพี่นะครับ ดูครับกดแชร์กด subscribe กดติดตามเพื่อเขาบ๊ายบายครับ ดีใจมากเลยทุกคนเพราะของน้องผมชนะ